สวัสดีค่ะ EP นี้แทนยังอยู่ที่เมืองโตโยตะนะคะ จะพาทุกคนไปชมความสวยงามของซากุระที่ผลิบานออกดอกเคียงคู่ไปกับใบไม้เปลี่ยนสี ถือเป็นไฮไลท์ที่ห้ามพลาดของเมืองโตโยตะค่ะ และเป็นความพิเศษหนึ่งเดียวในญี่ปุ่น ที่นี่คือโอบาระ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่เมเทสึนะคะโตโยตะโฮเทลค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีโปรแกรมนะคะ จะเดินทางไปชมใบไม้เปลี่ยนสีพร้อมกับดอกซากุระนะคะที่เมืองโอบาระค่ะ ซึ่งที่โอบาระนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องการชมใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกับที่โคลังเคเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ การเดินทางเนี่ยไปยังไงเดี๋ยวแทนจะรีวิวให้ดูด้วยนะคะ น่าจะเป็นป้ายรถบัสที่เราขึ้นไปโคลังเคเมื่อวานค่ะ หลังจากที่เราไปโอบาระนะคะ กลับมาเนี่ยเราก็จะมาเอากระเป๋าที่ฝากไว้เพื่อจะเดินทางไป เมืองทาคายามะค่ะ นี่คือป้ายรถบัสที่จะขึ้นไปโอบาระนะคะ มองเห็นตึกสีน้ำตาลที่อยู่ตรงนู้นไหมคะ คือโรงแรมเมเทสึโตโยตะที่แทนพักอยู่ใกล้มากเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นป้ายรถเดียวกันกับที่แทนขึ้นไปโครังเคเมื่อวานนี้นะคะ มายืนรอตรงป้ายรถบัสเบอร์1เลยค่ะ ให้เช็คเวลาก่อนเดินทางด้วยนะคะ เพราะรอบรถต่อวันมีไม่เยอะ บัสมาตรงเวลามากๆเลยค่ะ หากพร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่โอบาระกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่บนรถบัสนะคะ น่าจะเป็นสาย2ไหม ค่ะรถบัสสาย2นะคะ ที่เรากำลังจะเดินทางไปโอบาระนะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเศษๆค่ะ โอเค ต่อเดียวนะคะ ก็คือเราต้องดูเวลาในการที่จะเดินทางว่ารถบัสเนี่ย คันไหน จะวิ่งตรงหรือว่าต้องต่อรถ แต่ว่าเราขึ้นมารถบัสนี่คือวิ่งตรงเลย รอบ 8:30 นะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงถึงที่นู่นประมาณสัก 9 โมงเศษๆนะคะ นี่ชมบรรยากาศรอบๆ 1 ชั่วโมงได้นั่งก็คือโอเค บ้านเมืองเขาน่ารักมากเลยอะทุกคน
周辺の交通には十分ご注意ください。
วันนี้ฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ แดดเปรี้ยงเลย แต่ว่าอากาศนี่เลขตัวเดียว นี่นะคะ เมืองโตโยตะหรือว่าโตโยต้าเป็นเมืองที่ผลิตรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าที่เราใช้กันอยู่นะคะ เหมือนเรามาเที่ยวต่างจังหวัดเลย แต่ก็สบายๆค่ะ นี่บรรยากาศ เมืองเป็นเมืองพวก ที่นี่น่าจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่าผลิตรถยนต์ ยี่ห้อโตโยต้า วันนี้เป็นไงคะ แดดเปรี้ยงเลย นั่งชิลๆชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ การขึ้นรถบัสที่นี่ก็ไม่ยากเลย เราแค่รู้ เวลาเราสามารถเช็คได้จากใน Google Map นะคะทุกคน นี่ มันหลายสี เนี่ยมัน ค่ะ ซากุระมันก็พอได้อยู่ เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้บัสสาย2นะคะ ที่เรานั่งมาลงที่โอบาระนะคะ ฟูเรไอ พอเราลงจากรถบัสนะคะ ก็เดินข้ามถนนมาเลยค่ะ แล้วก็เดินตามผู้คนไปเลย ลงมาอากาศ โอ้ยค่อยชั่วอยู่บนรถแล้วคือแบบว่า อึดอัดอ่ะเขาเปิดฮีเตอร์ นี่นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่สวนโอบาระฟูเรไอค่ะ นั่งรถบัสสาย 2 จากท่ารถบัส ที่ เมทัสึนะคะ ใกล้ๆกับที่พักของเรา ดูจาก Google Map นะคะ คือมาไม่ยากค่ะ โอ้ยหัวปิว ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงเศษๆ โอ้อากาศดี วันนี้เลขตัวเดียวค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดินเข้าไปเลย มีซากุระด้วย ซากุระสายพันธุ์ชิกิซากุระ ซากุระ ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี นี่ ซากุระสายพันธุ์ชิคินะคะ เป็นสายพันธุ์สี่ฤดูนะคะ นอกจากจะเป็นช่วงของใบไม้ผลินะคะ ก็จะมีซากุระในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีด้วยค่ะทุกคน นี่ สวย Welcome to obara นะคะ เป็นแผนที่เที่ยวที่โอบาระนะคะ จุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ค่ะ จะมีซากุระสี่ฤดู ชิกิซากุระที่โอบาระเท่านั้นค่ะ นี่ อันนี้เป็นจุดจอดรถค่ะ เราก็จะมีซากุระให้ชม แต่ว่ามันจะไม่ฟูเหมือนกับช่วงเดือนมีนาค่ะ มันเป็นซากุระอีกหนึ่งสายพันธุ์ นี่นะคะ ประเด็นหลักของเราก็คือจะมาชมใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือซากุระ สายพันธุ์ชิกิซากุระค่ะทุกคน ตรงนี้จริงๆเป็นจุดจอดรถนะคะทุกคน เราก็จะเห็นความงามของซากุระแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสี แต่เดี๋ยวท่านจะพาลงไปสวนด้านล่าง เดี๋ยวตอนนี้เราชมตรงนี้ก่อน นี่ก็สวยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็สวย บางจุดก็ยังเป็นเหลืองๆเขียวๆอยู่นะคะ แต่ก็สวยอะค่ะ ใครเอารถมาก็สามารถจอดได้ที่นี่นะคะ งามแนะนำเลยค่ะ ใครมาเที่ยวที่นาโกย่านะคะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีให้แวะมาที่เมืองโตโยตะนะคะ เราจะได้ชมใบไม้เปลี่ยนสี 2 จุดดังๆ ที่เป็นไฮไลท์ของเมืองนี้นะคะ คือโคลังเคที่ท่านไปมาแล้วกับโอบาระตรงจุดจอดรถนะคะ มี food truck ขายด้วยนะคะ มีอาหารอยู่3รถค่ะ 3 คัน มาทานอาหารตรงจุดจอดรถได้นะคะ นี่ เดี๋ยวขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปที่สวนฟูเรไอค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างก่อน ตอนนี้คุณพี่เขาพักเบรกกัน นี่นะคะ อุ้ยตรงนู้นมีเหลืองด้วยอะสวยอะทุกคน อุ้ยสวย นี่ค่ะ สวย มีใบแปะกล้วยด้วยนะทุกคนตรงเนี้ย ซากุระ ชิกิซากุระค่ะ นี่ สวยจริง ตอนนี้ท่านอยู่ที่โอบาระนะคะ จุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ เมืองโตโยตะจังหวัด aichi ค่ะ อุ้ยตรงนี้สวยอะ สวยมาก ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะซากุระพร้อมกับใบไม้เปลี่ยนสีนี่เหลืองแดงสลับกันค่ะ เดี๋ยวเดินตามมาเลยค่ะ นี่ เหลืองสะใจไหม <laughs> แล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือต้นซากุระ ชิกะ ซากุระนะคะ ใบก็เริ่มร่วงแล้วแหละ ดอกมันจะเป็นดอกอีกแบบหนึ่งนะคะ คือมันอาจจะไม่เหมือนช่วงที่เราดูใบไม้ผลิ อันนี้จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีมีซากุระนะคะ พร้อมกับสีเหลืองแล้วก็สีแดง นี่อันนี้ ชอบไหมชอบมากเลย จิงโกะ เหลืองสะใจไหมคะทุกคน นี่ สวยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมจุดอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ จัดว่าเป็น unseen ที่ห้ามพลาดของเมืองโตโยตะเลยค่ะ ในการมาชมซากุระและใบไม้เปลี่ยนสีพร้อมๆกัน ที่สวนโอบาระฟุเรไอ ในฤดูกาลนี้นะคะ ทั่วทั้งบริเวณของที่นี่จะรายล้อมไปด้วยซากุระผลิบานออกดอกเคียงคู่ไปกับใบไม้แดง มองไปทางไหนก็เจอแต่วิวสวยๆ โดยปกติแล้วนะคะ ดอกซากุระจะบานในฤดูใบไม้ผลิ แต่ที่โอบาระจะมีต้นไม้สายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่รู้จักในชื่อของชิกิซากุระ หรือซากุระสี่ฤดูที่บานปีละ2ครั้ง โดยบานครั้งหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ และบานอีกครั้งในฤดูใบไม้ร่วง อย่างเช่นเวลานี้ ทุกปีที่นี่จะมีการจัดงานโอบาระชิกิซากุระนะคะ เป็นเทศกาลใหญ่ในพื้นที่ที่นี่ โดยจะจัดขึ้นทั่วบริเวณตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งมีซุ้มจำหน่ายอาหารและสินค้า โดยวันที่จัดงานแต่ละปีนะคะ จะใกล้เคียงกันประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการชมดอกซากุระและใบไม้เปลี่ยนสีไปพร้อมๆกันของที่นี่นะคะ คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมค่ะ แต่ช่วงเวลาอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละปีนะคะ ใครที่เดินทางมาชมใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองโตโยตะนะคะ แทนแนะนำให้ค้างที่เมืองนี้สักหนึ่งคืน จะได้เที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีแบบไม่ต้องเร่งรีบ
เดี๋ยวเราจะออกจากโอบาระนะคะ จะกลับไปเอากระเป๋าที่โรงแรมนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะที่โอบาระ สวยไหม คือตอนนี้นะคะ บางจุดก็ใบไม้ก็จะมีร่วง หรือบางจุดก็ยังไม่เปลี่ยนสี แต่ว่าเราจะเจอต้นใบแปะกล้วย คือสวยอะ แล้วก็จะมีใบไม้แดงก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ซากุระก็สวย จะมี3สี สีขาวของชิกิซากุระนะคะ สีแดงของไมเบเปิล แล้วก็สีเหลืองของใบแปะกล้วยค่ะ ค่ะทุกคน และนี่คือโอบาระนะคะ ที่จังหวัด aichi ค่ะ
หลังจากไปรับกระเป๋าที่ฝากไว้ในโรงแรมแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางไปเมืองทาคายามะกันต่อ เราเดินทางออกจากเมืองโตโยตะด้วยรถไฟ local train หน้าตารถไฟเป็นแบบนี้นะคะ ได้ขึ้นต้นทางมีที่นั่งเหลือเฟือเลยล่ะค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่บนรถไฟ local train นะคะ นั่งจาก toyotashi นะคะกำลังจะไปที่สถานีเดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อน สถานีฟูชิมิ station ฟูชิมิ station แล้วเดี๋ยวเราจะต่อรถบัสนะคะ ไปทาคายามะ เดี๋ยวขอไปหาดูที่นู่นก่อนนะคะ ว่ารถบัสเนี่ยเราต้องนั่งบัสของอะไร นี่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่สถานีรถบัสนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีวิวให้ดูว่านั่งรถบัส สายอะไรหรือว่าของบริษัทอะไร ตอนแรกนะคะ รถไฟเนี่ยจะวิ่งอยู่ข้างบนนะคะ ด้านบนลอยฟ้า แล้วก็พอมาผ่านอีกเมืองหนึ่งก็จะวิ่งอยู่ใต้ดิน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราใช้ Google Map นะคะ จะบอกเส้นทางทั้งหมดเลย สะดวกมากค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ ที่สถานีรถบัสไปทาคายามะค่ะ
เรามาลงที่สถานีฟูชิมิค่ะ ออกจากสถานีแล้วนะคะ ก็เดินตาม Google Map ไปที่ป้ายรถบัสเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่นิชิกิโดรินะคะ คือเราพลาดรถบัสตอน 4:27 นาทีมัวแต่เดินหาป้ายรถบัสอยู่ ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปรอบ 5:27 ค่ะ แล้วก็กว่าจะไปถึงทาคายามะก็ประมาณสัก ทุ่ม 3 ทุ่มกว่า วันนี้ก็คือ late ไป 2 ชั่วโมงจากที่เรา plan ว่าจะถึงประมาณสักทุ่ม ตอนนี้ต้องไปถึง 3 ทุ่มค่ะยังไงเดี๋ยวท่านจะกำลังจะรอรถบัสนะคะ จะมาตอน 5:27 นาที แล้วก็ต้องไปต่ออีกต่อหนึ่ง ใช้เวลาก็พอสมควรเท่ากับว่าตอนเนี้ย Lost in Japan ของจริงนะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวตามทำไปดูนะคะว่าการเดินทางของแทนเนี่ยจะสนุกสมันแค่ไหน เราต้องรอที่ป้ายนิชิกิโดรินะคะโฮมาชิ เป็น bus stop นะคะ แล้วก็เราจะนั่งรถ ตรงนี้ ชูโนะ โชสะนะคะ เราจะนั่งตอน 5:27 เพื่อไปลง สถานีเดี๋ยวนะดูก่อน เนี่ยค่ะ โคโซกุนะคะ แล้วก็ต้องต่ออีกหนึ่งต่อเพื่อจะไป ทาคายามะ คือทาคายามะ โนฮิบัส โอ้โห วันนี้ใช้เวลาเดินทางเยอะมากเลย ไปถึงที่นู่นประมาณสัก สามทุ่มสิบสี่ โอเค นี่ค่ะ ป้ายรถบัสที่เราต้องยืนรอ เป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ อ๋อ ลืมบอกว่าป้ายรถนิชิกิโดรินะคะ อยู่ตรงข้ามกับ โดมิอินนะคะ ใครถ้ามานี่สังเกตโดมิอินจะได้ไม่หลงแบบแทน นี่ค่ะ ใช้เวลาเดินไทยประมาณ1ชั่วโมง นี่นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันค่ะ ที่ทาคายามะค่ะ รอรถบัสที่ทาคายามะนะคะ โนฮิบัส ถ้าเราไม่จอดนี่คือแย่เลยอะ ทุกคนดูรอบข้างดีแบบ มืดอะ นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วอะ ถ้าไม่มานี่คือจบเลยอะ
ในที่สุดแทนก็ได้ขึ้นมาบนรถบัสที่จะไปเมืองทาคายามะแล้วค่ะทุกคน ดีใจมากๆ แทนเดินทางมาถึงเมืองทาคายามะแล้วค่ะทุกคน หลังจากใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงกว่าๆ และนี่คือสถานีรถโนฮิบัสนะคะ ที่เราจะขึ้นไปเที่ยวยังเมืองต่างๆ นี่คือโรงแรมที่แทนพักในทาคายามะนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถบัสเลยค่ะ สะดวกมากๆ
ค่ะทุกคนเรามาถึงที่โรงแรมฮิดะทาคายามะนะคะวอชิงตันพลาซ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแทนจะรีวิวห้องพักให้ดูนะคะ การเดินทางเนี่ยคือ อึดถึกมากเลยค่ะ 3 ชั่วโมงกว่า โอเค เดี๋ยวเราลองชมห้องกันนะคะ พา room tour ค่ะ เตียงคู่ มีทีวี มีตู้เย็น นะคะ อันนี้เป็น ไดร์เป่าผม มีแก้วน้ำ เก้าอี้ 1 ชุด แล้วก็เครื่องฟอกอากาศค่ะ ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ เล็กๆ ตามแบบฉบับของญี่ปุ่น มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย ที่นี่เขาไม่มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้นะคะ โอ้ท่านลืมหยิบของใช้บางส่วน น่าจะเป็นพวกครีมอะไร เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างนะคะ โอเค
ใน EP หน้าจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวเส้นทางหิมะนะคะ โดยเริ่มต้นเดินทางไปจากเมืองทาคายามะนี่เองค่ะ จะเป็นที่ไหนบ้างติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TannieGo ด้วยนะคะ